มึงจะกระตุกทำไม มึงพร้อมมึงก็บอกว่าพร้อมเยี่ยมมึงก็บอกว่าเยี่ยมแต่มึงจะกระตุกทำไมมึงกระตุกทำไม ฮะบักนี่มึงกระตุกทำไมบักรัฐมนตรีมึงกระตุกทำไม กูไม่เข้าใจ เอากูก็ไม่เข้าใจไง เออตอนอยู่ในสภากูไม่เห็นมึงจะกระตุกเลย เวลามึงออกมาเป็นรัฐมนตรีทำไมมึงดูกระตุกกระตุกวะมึงเป็นอะไร ฮะรัฐมนตรีมึงเป็นอะไรมึงกระตุกทำไมก่อน <laughs> ไหนกูขอถามมึงจริงๆมึงกระตุกทำไมบรัฐมนตรีเนี่ย บรัฐมนตรีอายุน้อยเดียวมันเป็นน้องกูหลายปีมาก เออ เรียกมันว่าบรัฐมนตรีได้ <laughs> คือไอ้เรื่องที่มึงพร้อมเนี่ยกูเข้าใจไอ้เรื่องมึงเยี่ยมเนี่ยกูเข้าใจ แต่มึงกระตุกทำไม เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมครับมึงกระตุกทำไมล่ะ <laughs> กูปวดหัว กูพูดถึงบรรรัฐมนตรีการท่องเที่ยวและการกีฬา กูไม่ได้พูดถึงท่านรองนายก กูพูดถึงเรื่องบรรรัฐมนตรีท่องเที่ยวและการกีฬาบัจฉเชิงเซา กูไม่ได้พูดถึงเรื่องบรรองนายกกูไม่ได้พูดถึงเรื่องท่านรองนายกเออรองนายกบ้านเดียวกับกูกูเรียกว่าท่านรองนายกนะ แต่ว่าบรรรัฐมนตรีกูเรียกว่าบรรรัฐมนตรีบรรรัฐมนตรีท่องเที่ยวและการกีฬามึงไม่รู้จักเหรอ